สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ รู้สึกฝนไม่ค่อยตกแล้วมันไม่ชุ่มฉ่ำนะ
ค่ะ
ท้องฟ้าในตลาดหุ้นทั่วโลกรู้สึกจะแดงไปหมดเลย เว้นแต่ดาวโจนส์บวกนิดหน่อย
ค่ะ
แต่อย่างเพื่อนบ้านย่านเอเชียยุโรปเพื่อนบ้านย่านเอเชียก็ แดงฉานนะวันนี้เป็นผลกระทบ จากสงคราม อิสราเอลฮามาสนะครับ ซึ่งยังดุเดือดรุนแรงอยู่
ค่ะ
และไม่มีแนวโน้มว่าจะ ยุติเอาง่ายๆในระยะเวลาอันสั้นนี้ แต่กังวลว่าจะลุกลามบานปลาย ถ้ามี คนอื่นเข้ามาผสมลงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มันจะขยายวงยิ่งขยายวงยิ่งส่งผลกระทบครับราคาน้ำมันราคาทองคำเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นของนักลงทุน ก็การท่องเที่ยวก็จะโดนไปด้วยนะมันหลายอย่างอ่ะบรรยากาศมันไม่ให้อ่ะทั้งที่เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ตุลาแล้วก็กลางๆแล้วนะฮะวันนี้หวยออก
ค่ะ <laughs>
หุ้นเราก็ดูแล้ววันนี้ ปัจจัยภายในก็ไม่มีข่าวดีนะ
ค่ะ ก็ยังเป็นปัจจัยเดิม
ปัจจัยภายนอกก็ร้าย
ค่ะ
มีโอกาส ที่จะถอยหลังลงต่อครับ แต่หวังว่าจะลงในกรอบแคบๆ
ถ้าพูดถึงปัจจัยภายในของเราก็อาจจะมีเรื่องของผลประกอบการกลุ่มธนาคารไตรมาสที่ 3 นะคะ ที่ตามต่อกันในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวแบงก์หลักๆก็คงจะทยอยกันประกาศออกมาค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกที่พอจะมาประคองตลาดได้หรือเปล่า
นักวิเคราะห์ไม่หวัง ไม่ได้คาดหวังในผลประกอบการในไตรมาสที่3ซึ่งสัปดาห์นี้เราประกาศครบ
ค่ะ
แล้วก็จะทยอยแล้วล่ะเป็นกลุ่มต่างๆแล้ว ทยอยออกมา
ค่ะ
แต่เขาประเมินแล้วโดยรวมในผลประกอบการไตรมาสที่3ไม่น่าจะดีนักเพราะว่าเราอยู่ในช่วง เศรษฐกิจไม่ดีเลยนะ
ค่ะ
แล้วพอมาไตรมาส4เนี่ยดูดิเพิ่งต้นไตรมาสก็มีเรื่องสงครามไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วย
ค่ะ
นี่เป็นอีกปัจจัยลบนะการเมืองก็ยัง หนักเรื่อง เงินดิจิตอลเลยนะ
อ๋อ Digital Wallet ที่ก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ ก็มีทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ยังมีเสียงตามมา แต่ว่าก็ถ้าดูท่าทีรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็คงเดินหน้า แต่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขจากเดิมมากขึ้นนะคะ
ครับ
แต่เดี๋ยวต้องรอคณะกรรมการที่มีการตั้งขึ้นมานะคะ ว่าจะมีการ เพราะเขาก็มีการให้รายละเอียดกันออกมาเป็นรายสัปดาห์ เดี๋ยวเขาก็จะมีการประชุมกันในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ครับครับก็ต้อง ผ่านให้ได้
ค่ะ
ถอยก็ไม่ได้นะเดินหน้าต่อมันก็มีปัญหาทีนี้แต่อย่างเดียวคือปรับยังไงให้เป็นที่ยอมรับกันได้บ้าง คือลดเสียงต้านลงไปหน่อย
ค่ะ
เพราะตอนนี้ในเสียงต้านหนาแน่นมาก
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ทำก็จะถูกมวลชนที่เลือกมา พรรคเพื่อไทยมา
ค่ะ
ก็จะโวยวายเสียคะแนนเสียงอีก
ค่ะ
ถ้าทำไปถ้าต่อต้านเป็นกระแสที่ลุกลามบานปลายมา มันก็จะทำให้การเมืองมันระอุขึ้นมานะกระแสต่อต้าน
ค่ะ ก็ถ้าไปดูรายละเอียดล่าสุดที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าวงเงินที่จะมาใช้ในโครงการนี้จากเดิมที่ประเมินเอาไว้ 560,000 ล้านบาทเนี่ยน่าจะไม่ถึงแล้วค่ะก็จะปรับลงมาเหลือประมาณ 548,000 ล้านบาทเพราะว่าเขาไปสำรวจมาเนี่ยปรากฏว่าพบว่าคนที่มีอายุเกิน 16 ปีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 5 ล้านคนค่ะดังนั้นกรอบวงเงินเดิมที่มองไว้มันก็เลยมีการปรับลงมาเหลือประมาณ 540,000 ล้านบาทค่ะนิดหนึ่ง
นิดเดียว นิดเดียว
<laughs> นะคะ
ไม่ได้มีนัยยะเท่าไหร่นะ
ค่ะแต่นี้ยังไม่นับรวมเงื่อนไขที่จะไปดูถึงความจำเป็นของกลุ่มคนแล้วก็คนที่ไม่เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอการประชุมอีกครั้งนะคะประชุมใหญ่เนี่ยจะมีทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะประชุมด้วยก็คือวันที่ 24 ตุลาคมค่ะ
ครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ว่าจะเดินหน้าต่อเขาเป็นยังไงถอยไม่ได้แน่
ใช่แล้ว
จะเดินยังไง
แต่จะเดินหน้ายังไงต่อที่ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์มันน้อยลงและความกังวลที่หลายๆฝ่ายพยายามชูขึ้นมาว่ามันจะทำให้หนี้มันเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยมันสร้างมูลค่าหนี้เพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะจากวงเงินที่จะต้องมาอาจจะต้องมีส่วนของการกู้ยืมมาเนี่ยแล้วมันจะไปมีผลต่ออันดับความน่าเชื่อถือของประเทศในอนาคตด้วย
หนี้เราเยอะนะ
ค่ะ
รัฐบาลที่แล้วก็ไม่น้อย
ถูกต้องค่ะ
นี่เพิ่งเริ่มรัฐบาลใหม่ก็จะมีหนี้เพิ่มอีกก้อนโตๆเลยนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือทำให้ทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลกับโครงการนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งตัวแปรที่เราก็คงจะต้องติดตามรายละเอียดกันต่อนะคะ
อืม
นอกจากนี้ถ้ามาดูเรื่องของสงครามกันนิดนึงค่ะอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีลักษณะของความยืดเยื้อแล้วก็เริ่มมีการประเมินแล้วว่ามันจะมีการขยายวงกว้างของความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะคะโดยส่วนของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตเวลนะคะหรือบลจ.จิตเวลเนี่ยเขาประเมินผลกระทบจากสงครามระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลกนะคะว่าถ้าเอาเฉพาะบ้านเราเนี่ยยังไม่มากเพราะว่าสงครามเพิ่งเริ่มขึ้นขณะที่ผลกระทบหลักๆเนี่ยคงต้องไปดูเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
4% ปัจจุบันเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 86 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล หากสงครามยืดเยื้อและอิหร่านในฐานะผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เข้าร่วมสงคราม คาดว่าสหรัฐก็อาจจะคว่ำบาตรอิหร่านอีก ซึ่งอาจทำให้ราคาน้ำมันนั้นปรับตัวขึ้นอีก เริ่มมีการพูดถึง 90 ดอลลาร์สหรัฐ อันเนี้ย step ถัดไปได้เห็นแน่นอน
อืม
100เนี่ยค่ะ
อืม
100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
ตอนนั้นมันต่ำ 80แล้วนะ
ค่ะใช่
เราใช้น้ำมันถูกมาราคาเริ่มลงทยอยลง
ค่ะ แต่ช่วงสั้นๆเอง
แล้วนี่กลับมาเป็นขาขึ้น
ค่ะ
กลับมาขึ้นเสร็จแล้ว
ค่ะ แล้วก็ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเนี่ยความน่ากลัวถัดไปก็คือว่ามันก็จะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น พอเงินเฟ้อสูงขึ้นบรรดาธนาคารกลางต่างๆ
อืม
ที่ตอนนี้เริ่มคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็ต้องกลับมาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก
มันเป็นวัฏจักรกลับมาอีกนะ
ถูกต้อง มันก็จะเป็นแนวโน้มแบบนี้ที่มันจะทำให้ความกังวลต่อเศรษฐกิจโลกใช่ค่ะ
แล้วหุ้นเราเมื่อไหร่จะขึ้นนะ แล้วหุ้นเมื่อไหร่จะมีโอกาสขึ้นนะ
อืม
ตอนนี้ใครพอร์ตว่างโชคดีมากนะ
ถูกต้องค่ะ คุณรอเก็บของที่ราคาไม่สูงได้เลย
รอไม่ต้องรีบด้วย
ใช่ค่ะ แต่คนที่ติดดอยอยู่แล้วล่ะคะ คนที่เก็บของสูงไปก่อน ของแพงไปก่อนหน้านี้
ทนเนาะ ทนอย่างเดียว
ค่ะ
นะเพราะว่าส่วนใหญ่จะทำใจตัดขายขาดทุนไม่ไหว
ค่ะ แล้วก็มาดูมุมมองนิดนึงนะคะว่าผลกระทบจากสงครามระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยนะคะ ตอนนี้ถือว่ายังเป็นสงครามในประเทศแล้วก็ยังไม่กระทบในวงกว้าง แต่ส่วนนี้จะกระทบความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย2ประเทศเนี่ยเขาก็มีการยิงขีปนาวุธระหว่างกัน แต่ว่าครั้งนี้นะคะ กลุ่มฮามาสเนี่ยถล่มเมืองด้วยขีปนาวุธมากกว่า 3,000 ลูก จึงทำให้ระบบป้องกันภัยของอิสราเอลนั้นไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเขาแบบมาทีเดียวนะคะ
อืม
พร้อมๆกันอย่างเงี้ยมันก็เลยเนี่ยแหละค่ะ
มาเมื่อเช้าฟังข่าวเหมือน 6,000 นะ
6,300 ลูกใช่ แต่อาจจะหมายถึงวันช่วงเช้าโจมตีวันที่
อืม
7 ตุลาคมเนี่ยมาพร้อมกัน 3,000 ลูกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเพราะถือว่าอิสราเอลเขาก็มีระบบป้องกันที่ดีพอสมควรการข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่นี้ก็ไม่ทันตั้งตัวจริงๆ
อืม โอ้นี่มัน หนักจริงๆเนี่ย
ค่ะแล้วมันต้องเป็นสงครามที่ต้องตามต่อด้วย
ย่อยยับเลย ลาบเนี่ยเขาเรียกว่าลาบพนาศูนย์
ค่ะ แล้วก็เที่ยวนี้เนี่ยนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะมีการเจรจาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการเจรจากันนะคะ อิสราเอลก็ประกาศเลยว่าจะมีการถอนรากถอนโคนกลุ่มฮามาส
อืม เผชิญหน้าละภาคพื้นดินกับ แลกหมัดกันละ
ค่ะ
แต่ว่ายังมีชาวบ้านติดค้างอยู่
โอ้ในฉนวนกาซาเยอะมากนะคะ
ในชนวน ครับ
เพราะว่ามีพลเมืองอยู่ประมาณ 1 ล้านคนนะคะ ก็มีอพยพไปบ้านแต่บางส่วนก็ยังปักหลัก อยู่ในฉนวนกาซานะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องตามต่อเรื่องของผลกระทบพวกราคาน้ำมันต่างๆ พอยิ่งยืดเยื้อแบบนี้นะคะ
อืม
ราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นได้ง่ายๆเลยด้วยค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่ยังต้องตามต่อกลับมาดูภายในบ้านเราอะนะคะ ก็เรื่องของผลประกอบการกลุ่มธนาคารเดี๋ยวก็รอดูสัปดาห์นี้นะคะ SCB KBank BBL ก็คงจะทยอยประกาศออกมาให้ได้ติดตามกันค่ะ แต่ว่ามาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่าเงินบาทเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อ่อนค่าลงไปนะคะ แต่ระดับ 37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ แต่ว่าพอมีเรื่องของสงครามหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ค่าเงินบาทค่ะ ก็มีการแข็งค่าขึ้นมานะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่ที่ระดับประมาณ 36 บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็เปิดตลาดขึ้นมาเช้าวันนี้นะคะ ในส่วนของทางด้านธนาคารกรุงไทยค่ะ ก็เปิดที่ระดับ 36 บาท 19 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ แข็งค่าขึ้นจากระดับปิดสัปดาห์ก่อนที่ 36 บาท 40 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เพราะว่าแล้วก็ให้จับตาเรื่องของสถานการณ์อิสราเอลกับทางด้านของกลุ่มฮามาสเลยนะคะ ที่ตอนนี้เริ่มมีโทนเสียงไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่า ส่อเค้าทวีความรุนแรงและมีความเสี่ยงที่จะบานปลาย
อืม
ค่าเงินบาทก็เลยแข็งค่าขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็
ฮะ
น่าเป็นห่วงค่ะ
มีกลุ่มที่ เรียกว่าเป็นศัตรูของอิสราเอลก็
ค่ะ
อาละวาดเริ่มปะทุขึ้นมาอีก
เริ่ม ใช่ค่ะ ก็มีการบอกผ่าน
เราอยู่ไกลในความจริงบอกว่ามันไม่น่าจะได้ผลกระทบแต่ผลกระทบมัน
UN ค่ะ
แหมทั่วโลกมันถึงกันหมดอะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเราไม่เกี่ยวแล้วไม่รับผลกระทบน้ำมันนะเรื่องการลงทุนนะ
ค่ะ
เรื่องความเชื่อมั่นเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแหละ
ค่ะ
ยิ่งอะไรนะฝรั่งเศสก็มีอะไรปะทุขึ้นมาด้วยนะ
โอ้เขาก็มีการชุมนุมต่อต้านนะคะ จากเรื่องของมันก็เป็นผลมาจากสงครามเรื่องของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะ ก็ไปมีทั้งฝ่ายสนับสนุนฝ่ายต่อต้านที่ก็ไปชุมนุมกันอยู่นอกในส่วนของฝรั่งเศสก็มีนะคะ เพราะมันก็เลยมีความรุนแรงเกิดขึ้นตรงนั้น
ครับ
ก็ต้องมีการเข้าปราบปรามการชุมนุมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ดูจะลุกลามบานปลายเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ทั่วโลกกำลังกังวลกับสถานการณ์นี้อยู่นะคะ แล้วก็เราก็ต้องตามเรื่องของค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นด้วยค่ะ
อืม ฮะฮะนี่มันก็พอ บาทแข็งที่ความจริงเนี่ยมันก็ดีต่อเรื่อง
นำเข้า
เงินลงทุนด้วยนะที่จะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าเขาแลกเป็นบาทที่เยอะแต่ว่า แหมมันเรื่อง ท่องเที่ยวก็จะกระทบ
ค่ะใช่
แล้วท่องเที่ยวเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคนก็ฝันเสีย ไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงการเดินทาง
ถูกต้องค่ะตอนนี้ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
นะ
เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวต้องไปจับตากลุ่มส่งออกที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นพระเอกมานะคะ เพราะได้ผลมาจากเรื่องของค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าไป
อืม
37 บาทในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองนะคะ
นี่สำคัญเลยได้คือตอนนี้รอบนี้นะกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถือว่าขึ้นมาแล้วแข็งนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยๆไปต่อได้แต่ว่าดูที่ว่าพอค่าเงิน แข็งขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะกระทบไง
กลับทิศแล้วเนี่ย
พอขายเป็นดอลลาร์เอามาแลกเป็นบาทแล้วมันน้อยลงแต่ก่อนมันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ นี่เขาจะมีผลต่อ แนวโน้มราคา
ค่ะ
ของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และกลุ่มส่งออกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนท่องเที่ยวตอนนี้ก็ไม่ต้องแนะนำนะ
ค่ะ ก็ต้องอยู่ในข่ายเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์กันนิดนึงค่ะ
คือครับก็หวังว่าไตรมาสสุดท้ายจะได้เรื่องท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางกลับมาแล้วก็มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว
ค่ะหวังไว้สูงด้วยค่ะ
ก็ พลาดไป นะ ดิจิตอลเงินดิจิตอล 10,000 ก็ไปนู่นน่ะปีหน้า
ปีหน้านะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้ามันชัดเจนรายละเอียดมาในช่วงปลายปีอาจจะเป็นพฤศจิกาธันวามันก็พอมาช่วยกระตุ้นได้บ้าง
โอ้โหยังเถียงไม่จบ <laughs> ต้องผ่าด่านถกกันให้ผ่านกันนะ
ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะทันปีก็น่าจะทันนะคะก็เดี๋ยวรอดูในช่วงต้นปีหน้านะคะกุมภามีนาเมษาประมาณช่วงนี้กลับมาดูหุ้นกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวบมจ. All Inspire Development ค่ะที่ทางจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็มีการรายงานว่าตลาดเนี่ยให้มีการชี้แจงข้อมูลในงบการเงินไตรมาสที่
อืม
2 ไล่มาเป็นประเด็นประเด็นภายในวันที่ 12 ตุลาคมก็ปรากฏว่าบริษัทเขาก็มีการชี้แจงข้อมูลในงบการเงินออกมาแล้วนะคะก็ยังใครอยากไปดูรายละเอียดชัดๆก็เข้าไปอ่านได้นะคะแต่ก็จะยกมาอย่างเรื่องของการขาดทุนจากการยกเลิกสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินและการด้อยค่าของเงินมัดจำที่ดินรวม
อืม อืม โอ้โหเยอะอืม
884 ล้านบาทอันนี้นะคะเขาก็มีการชี้แจงนะคะว่าบริษัทเคยมีผลขาดทุนจากการยกเลิกสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินในปี 2564 แล้วก็ปี 2565 จำนวน 100 ล้าน แล้วก็ 101 ล้านบาท ปรากฏข้อมูลว่าในระหว่างงวด 6 เดือนปี 2566 นะคะบริษัทมีผลขาดทุนจากการยกเลิกสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน และขาดทุนจากการด้อยค่าของเงินมัดจำค่าที่ดินอีก100ล้านแล้วก็784ล้านเนี่ยรวมเป็น884ล้านบาทก็เลยจะมาดูให้ดูรายละเอียดว่าที่ดินเนี่ยนะคะเขาซื้อทั้งหมดเนี่ย5แปลงด้วยกันมาดูนะคะว่าราคาที่ดินเนี่ยมูลค่ามันเท่าไหร่แล้วเขาวางเงินมัดจำไปเท่าไหร่
อืม
อย่างแปลงแรกนะคะแปลงที่1เนี่ยราคาซื้อที่ดินเนี่ยจะซื้อจะขายเนี่ยนะคะ696ล้าน8แสนบาททำสัญญาเนี่ยนะคะวางเงินมัดจำไป297ล้าน5แสน9หมื่นบาท
อืม
ที่ดินแปลงที่2นะคะราคาจะซื้อจะขาย 1,169ล้าน175,000ทำสัญญานะคะ วันที่2เดือน3ปี2563เงินมัดจำเนี่ย590ล้านบาทค่ะก็คือวางเงินมัดจำเนี่ยโอ้โห
อืม
40-50% เลย
มาก
ค่ะแล้วก็เป็นลักษณะทั้ง5แปลงนะคะซึ่งบริษัทเองเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมแนวทางแล้วก็มาตรการเกี่ยวกับการพิจารณาอนุมัติทำสัญญาจะซื้อจะขายเพราะว่าทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ให้บอกอธิบายเหตุผลที่บริษัทมีผลขาดทุน
อืม
ในสัตว์เดียวกันเนี่ยดังกล่าวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2564 นะคะก็เขาก็บอกว่าหลักเกณฑ์และข้อมูลประกอบการพิจารณาการบันทึกผลการขาดทุนจากการด้อยค่าเงินมัดจำเนี่ยก็มาจากเงินมัดจำที่ดินที่จะถึงกำหนดโอนกรรมสิทธิ์ในปี 2566 ทั้งหมดและถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัทผู้บริหารคาดว่าจะไม่สามารถหาแหล่งเงินทุนมาโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันกำหนดจึงต้องมีการตั้งค่าเผื่อการด้อยค่าทั้งจำนวนถูกต้อง
ลิฟต์ประจำ ลิฟต์ประจำ
ค่ะ
นั่นหมายต้องวางเยอะแยะ
นี่ค่ะ
นี่เป็นช่องทางผ่องถ่ายเงินของหลายบริษัทนะ
ค่ะ
แล้วก็ยัง บางบริษัทนี้ก็เจ๊งไปแล้วล่ะ
ค่ะ
รอถูกตะเพิดออกเนี่ยนะและมีการกล่าวโทษผู้บริหารเนี่ยนะแต่ก็ยังเงียบๆอยู่นะนี่ก็ยังทำกันแบบนี้ทำเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นหมิ่นเหม่ที่จะเป็นช่องทางการฟอกเงินนะวางมัดจำไว้
ค่ะ
นะ วางมัดจำแล้วให้เขายึด แล้วก็ไปเรียกเงินทอนกัน
ค่ะ
นี่ในบางบริษัทนะใช้วิธีนี้นะ
ค่ะ
เรียกเงินทอนมา บริษัทได้แต่ว่าผู้ถือหุ้นน่ะรายย่อยเนี่ยเพราะเวลาเอาเงินของใครเงินผู้ถือหุ้นทั้งหมดไปวางอ่ะให้ตัวเองบางทีถือหุ้นนะผู้บริหารเนี่ยเหลือเลย
ค่ะ
5% แล้ว
ค่ะ
ขายหมดเข้ามาตลาดแล้วขายนี่ฝ่าย ตลาดหลักทรัพย์นะไอ้ประเภท อยากรับหุ้นในเชิงปริมาณเนี่ยนะใครก็รับเข้าหมดเนี่ย มาดูเรื่องแบบนี้ที่มีตระหนักบ้างไหมสำนึกบ้างไหม คือเข้ามาเนี่ยตั้งใจมาปล้นอย่างเดียวเข้ามาแล้วทยอยขายหุ้นทิ้ง
ค่ะ
นะ และเงินที่เพิ่มทุนมาได้ระดมทุนได้เนี่ยก็ผ่องถ่ายเหมือนกับสตาร์ค หลายบริษัทเป็นอย่างนี้นะไม่ได้เจาะจงบริษัทไหนนะ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้ทางอยู่ แต่ว่าทำไมตลาดทรัพย์ยังปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก นี่ได้เข้าไปจี้นะแต่ว่าทางกฎหมายจะทำอะไรได้หรือเปล่า ก็ทำกันแบบนี้ แล้วถ้าหาทางแก้ไม่ได้มันก็จะเลียนแบบกัน อย่าง2 สัปดาห์นี้ก็4 บริษัทก็ทำแบบนี้นะธุรกรรมทางการเงินเนี่ยโยกเงินออก
ค่ะ
มัดจำล่วงหน้า ทำไมต้องมัดจำเยอะแยะอะไรขนาดนั้นบางทีเอาเงินของส่วนผู้ถือหุ้น 80% ไปมัดจำเลยนะ
ค่ะ
และเชื่อว่าเดี๋ยวมีปัญหา บางทีให้กู้ยืมบริษัทลูกเงี้ย ถึงเวลาเอาคืนไม่ได้ ฟ้องร้องก็ จะยึดทรัพย์สินนั่นแหละ นะความเสียหายผู้บริหาร ยิ่งมีข้อตกลงเรื่องเงินทอนนะซึ่งส่วนใหญ่มีทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
รวยไปบริษัทเจ๊งแต่พวกนี้ล้มบนฟูกของจริง เยอะด้วย
ค่ะ
เราไปดูข้อมูลกัน
ค่ะอันนี้ก็อันที่สำคัญนะคะก็ทางตลาดเนี่ยก็ขอให้ชี้แจงเรื่องของความเห็นของคณะกรรมการบริษัทและคณะกรรมการตรวจสอบเกี่ยวความเหมาะสมของการยกเลิกสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินและการตั้งด้อยค่าเงินมัดจำค่าที่ดินว่าได้ดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของบริษัทแล้วหรือไม่อย่างไรอันนี้นะคะทางบริษัทอเนี่ยเขาขอชี้แจงว่าบริษัทอยู่ระหว่างการนำเสนอต่อคณะกรรมการบริษัทและคณะกรรมการตรวจสอบโดยบริษัทจะรายงานความเห็นของคณะกรรมการภายในวันที่ 20 ตุลาคม 2566 นี้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะคะ ก็นักลงทุนสามารถเข้าไปอ่านได้อย่างผลขาดทุนจากการด้อยค่าของเงินลงทุนในการร่วมค้า 474 ล้านบาทนะคะ ก็ให้ชี้แจงว่าบริษัทร่วมค้ามีบริษัทอะไรบ้าง เขาก็มีการชี้แจงรายชื่อบริษัทออกมาค่ะ
ครับครับ
ก็หลายประเด็นนะคะที่ถามไปขาดทุนจากการข้อพิพาทนะคะ ตรงนี้ก็มีการ
ตอนนี้คนที่ถือหุ้นก็เหมือนตายตายทั้งเป็นแล้วล่ะ
ค่ะ
มีข่าวแบบนี้มานะ
ค่ะ
มัน สะท้อนนะว่าบริษัทมีปัญหาเรื่อง การบริหารงานภายใน
ค่ะ
ซึ่ง อาจจะไม่โปร่งใส
มันก็ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเองเนี่ยนะคะก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปก็ต้องรอดูว่าที่ชี้แจงออกมาเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะคลายข้อสงสัยคลายประเด็นความกังวลของนักลงทุนได้หรือไม่ด้วยนะคะ
อืม
เอาละค่ะมาล่าสุดนี้นะคะ ก็วันนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็ขอให้บมจ. News Network Corporation ชี้แจงข้อมูลในงบการเงินงวด 6 เดือนของปี 2566เกี่ยวกับการบันทึกผลขาดทุนจากการวัดมูลค่าสินทรัพย์ทางการเงิน
โอ้โห
90 ล้านบาท นอกจากนี้ยังปรากฏรายการต้นทุนในการจัดจำหน่าย 127 ล้านบาท โดยส่วนใหญ่เป็นค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์กับกิจการที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่มีรายได้ 7 ล้านบาท ส่งผลให้ขาดทุนสุทธิ
อืม
308 ล้านบาท ซึ่งมีผลกระทบต่อฐานะการเงินสภาพคล่องและผลการดำเนินงานของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ก็ขอให้ชี้แจงข้อมูลภายในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ค่ะนี่
อืม
ก็ กระบวนการของตลาดหลักทรัพย์ก็ดูมีความเข้มข้นขึ้นให้มีการชี้แจงออกมานะคะ
ครับ ครับแต่เดี๋ยวต้องมีแง่กฎหมายออกมาด้วย
ค่ะ
ให้เข้มข้นขึ้นนะครับ
เป็น step ถัดไปตามมานะคะ
ครับ
เอาละค่ะ มาปิดท้ายช่วงนี้ไปดูตัวเลขตลาดหุ้นกันนะคะ ไล่กันตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ปิดในแดนลบยกเว้นดาวโจนส์ที่ปรับตัวบวกได้แต่ว่าก็ในกรอบแคบๆ 39.15 จุด S&P นะคะลงไป 21.83 จุด NASDAQ ลงไป 166.99 จุดค่ะ ก็ในขณะที่ S&P แล้วก็ NASDAQ ปิดลบเนื่องจากกังวลเรื่องของการสู้รบในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะคะ แล้วก็ผลสำรวจความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐบ่งชี้ถึงการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ก็ปิดปรับตัวลดลงไปโดยฝรั่งเศสค่ะลงไป 101 จุด เยอรมันลงไป 238.37 จุด แล้วก็ลอนดอนลงไป 45.18 จุดค่ะ นักลงทุนเทขายหุ้นเพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็ราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นทำให้กังวลเรื่องของแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ ส่วนราคาน้ำมันกลับมาพุ่งสูงอีกครั้งนะคะ 4 เหรียญ 78 เซนต์สำหรับเวสเท็กซัสกับปิดไปที่ 87 เหรียญ 69 เซนต์เบรนท์บวกไปนะคะ 4 เหรียญ 89 เซนต์ปิดที่ 90 เหรียญ 89 เซนต์ทองคำพุ่งแรงค่ะเกือบ 60 เหรียญนะคะ 58 เหรียญ 50 เซนต์ค่ะ กลับมายืน 1,900 เหรียญอีกครั้งนะคะ
อืม
1,941 เหรียญ 50 เซนต์เพราะว่าเป็น safe haven ค่ะ
โอ้โห แรงมากนะเนี่ย
ทองคำขึ้นครั้งนี้โอ้โหเกือบ60 เหรียญได้นะคะส่วนหุ้นไทยเราปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์วันพฤหัสนะคะเพราะว่าเราปิดตลาดวันศุกร์ก็ปิดปรับตัวลงไป 5.24 จุดค่ะปิดไปที่ระดับ 1,450.75 จุดมูลค่าการซื้อขาย 36,895 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะปตท.ก็ไม่เปลี่ยนแปลง 33.50 บาทอันดับที่ 2 JMT ค่ะลงไป 2.75 บาทปิดที่ 38 บาทอันดับที่ 3 BDMS ไม่เปลี่ยนแปลง 27.50 บาทอันดับที่ 4 Delta ค่ะลงไปบาท50ปิดที่ 84.50 บาทและอันดับที่ 5 Hana ค่ะลงไป 50 สตางค์ปิดที่ 64.75 บาท สตางค์ สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะวันพฤหัสจับคู่กันซื้อขายค่ะกองทุนซื้อนะคะ 1,894 ล้านร่วมกับโบรกเกอร์199 ล้านแต่ต่างชาติขาย 1,759 ล้านรายย่อยขาย334 ล้านค่ะส่วนเอเชียเช้าวันนี้นะคะส่วนใหญ่ปรับตัวลงไปในแดนลบนิเคอิโตเกียวลงไป 1.75% เซี่ยงไฮ้ลงไป 0.49% และฮั่งเส็งบวกนะคะก็บวกขึ้นมาประมาณ 0.04% ค่ะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงส่วนดัชนีหุ้นไทยเปิดตลาดแล้วลดลงไป 12.69 จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ 1,438.06 จุดมูลค่าการซื้อขาย 6,049 ล้านบาทแรงโน้มถ่วงกลับมาเป็นขาลงอีกครั้งหรือยังนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ครับ